ขอถวายความเคารพความนับถือ แด่เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทั้งหลายทั้งปวงพร้อมทั้ง เจริญพรมายังพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพพระราชปริยัติสุนทรเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา วัดโสธรวรารามวรวิหาร ในฐานะตัวแทนคณะสงฆ์จังหวัดฉะเชิงเทรา ขอแสดงความ ห่วงใยมาสู่ทุกคนทุกท่าน ที่กำลังประสบกับปัญหาความเดือดร้อนความลำบากด้วยการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามที่เราทราบกันอยู่แล้วเพราะนั้นในช่วงนี้ช่วงเวลาที่สำคัญเราจะต้องมาตั้งหลักตั้งสติให้ดีเพื่อให้เกิดปัญญาให้นึกถึงคำปัจฉิมโอวาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาขอเราท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมก็แสดงว่าเรา ควรที่จะเอาพระดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติในสถานการณ์เช่นนี้ และเราก็จะได้ประสบกับความอยู่รอดปลอดภัยเพราะว่าความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตายช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันแล้วสิ่งต่างๆหลังจากวิกฤตการณ์อันนี้ผ่านไป เราก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับแทนมาด้วยความสุขความเจริญที่มันเป็นวิกฤตก็จะเป็นโอกาสปัจจุบันนี้ธรรมชาติมลภาวะต่างๆก็ดีขึ้น อบายมุขต่างๆก็ลดน้อยลงจิตใจของพวกเราก็มีแต่ความเกื้อกูลช่วยเหลือเกื้อกูลกันสามัคคีกันอันนี้ก็เป็นส่วนดีที่เราได้รับและทั้งหลายทั้งปวงความรักความสามัคคีความกตัญญูต่างๆมันมีวิธีการที่เราจะแสดงออกรักกันไว้ก็ต้องให้ห่างกันไว้ก่อนการแสดงความรักความสามัคคีความกตัญญูก็ใช้เทคโนโลยีทั้งสื่อออนไลน์ทั้งโทรศัพท์อันนี้ก็ดีที่สุดแล้วเพื่อให้เกิดเป็นความปลอดภัยแล้วเราก็จะได้กลับมามีชีวิตที่ราบรื่นผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปได้ ในฐานะที่อาตมาภาพในส่วนคณะสงฆ์ของจังหวัดฉะเชิงเทรา ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรที่ศักดิ์สิทธิ์ขอจงมารวมเป็นพระวะปัจจัยให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านปราศจากทุกโศกโรคภัยและขอให้ ผ่านพ้นอันตรายโควิด -19 อย่าได้มาเข้าใกล้แพร่ผ่านขอทุกคนทุกท่านจงมีความสุขในทุกสถานทุกการทุกเมื่อเทอญ